เชื้อราที่เล็บจะทำให้เล็บผิดรูปและที่สำคัญทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจค่ะ วันนี้เรามารู้เรื่อง เชื้อราที่เล็บกันนะคะ ลักษณะภาพที่เห็นนี่ก็คือเป็นแล้วก็รักษาหายแล้วนะคะ เป็นรักษาหายแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่ารักษาไม่หายนะคะ รักษาหายนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่านี่เราเป็นเชื้อราที่เล็บแล้วนะคะ เล็บคืออวัยวะสำคัญที่สร้างความสวยงามและแสดงถึงอนามัยของเจ้าของเล็บ เล็บเนี่ยงอกได้ตลอดเวลา โดยเล็บจะยาวเร็วกว่าเล็บเท้าประมาณเล็บมือจะยาวเร็วกว่าเล็บเท้าประมาณ2เท่านะคะ ธรรมชาติของเล็บที่มีสุขภาพดีหรือดูปกติก็จะต้องมีสีชมพูอ่อน มีความเรียบเสมอกัน หากพบความผิดปกติ แสดงว่ามีที่มาและที่ไปที่ไม่ควรวางเฉย ดังนั้นโรคเชื้อราในเล็บนะคะ จึงหมายถึงโรคที่มีการติดเชื้อรานะคะ ราเนี่ยที่เป็นสายพันธุ์ราหรือราที่เป็นในรูปของยีสต์นะคะ มีลักษณะ ที่ผิดปกตินะคะ โดยเล็บที่เป็นเชื้อราที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีการผิดรูปไปนะคะ แล้วก็เชื้อราที่ติดเนี่ยจะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นต้องมองด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ แล้วก็มีการตรวจโดยการเพาะเชื้อรานะคะ ถึงจะทราบว่าติดเชื้อราที่เล็บจริงๆ เชื้อราที่เล็บมีสาเหตุได้จากเชื้อราหลายชนิดที่พบบ่อยก็คือไตรโคฟิตันรูบรัมนะคะ และในกลุ่มราไตรโคฟิตันอินเตอร์ดิจิทาเลนะคะ พบที่เล็บเท้ามากกว่าเล็บมือนะคะ แล้วก็เนื่องจากเล็บเท้าเกิดความอับชื้นง่ายกว่านะคะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อราที่บริเวณเท้าได้เร็วลุกลาม แล้วก็เป็นที่เล็บเท้าก็พบบ่อยนะคะ และโดยเชื้อราเนี่ยจะสะสมอยู่ในรองเท้า โรคเชื้อราที่มากับเล็บมักทำให้รูปร่างของเล็บผิดปกติ พบได้ทั้งในเด็กและก็ผู้ใหญ่ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มีโอกาสเป็นเชื้อราที่เล็บมากขึ้น ก็คือการได้รับอุบัติเหตุ หรือมีบาดแผลที่เล็บมาก่อน หรือพบในคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่นกลุ่มติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยโรคเบาหวาน หรือผู้ที่มีภาวะหลอดเลือดส่วนปลายบกพร่อง เมื่อสงสัยว่าเป็นเชื้อราที่เล็บ แพทย์อาจขูดขุยจากเล็บที่หนาอยู่เนี่ยไปตรวจหาเชื้อรา แล้วก็เพาะเชื้อราแยกออกนะคะ ว่าเป็นชนิดไหน แล้วก็จะได้ยืนยันและวินิจฉัยโรคถูกนะคะ อันนี้ก็คือการอธิบายให้ฟังว่านะคะ การเกิดเชื้อราในเล็บเนี่ยเกิดขึ้น ได้โดยเฉพาะที่เล็บเท้ามากกว่าเล็บมือนะคะ ผู้ป่วยส่วนหนึ่งอาจมีการติดเชื้อราที่ผิวหนังร่วมด้วย เช่นเชื้อราที่เท้าหรือเชื้อราที่ผิวหนัง ส่วนอื่นที่กระจายออกไปกว้าง ผู้ป่วยบางรายนะคะ ที่มีผลแทรกซ้อนตามมาหลังติดเชื้อรา ก็เช่นมีภาวะเล็บขบ เล็บขบก็คือการอักเสบติดเชื้อ มีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนนะคะ ลักษณะสังเกตของโรคเชื้อราในเล็บเนี่ยมีหลายประการที่สำคัญก็คือจำนวนของเล็บที่มีการเปลี่ยนแปลงจะพบไม่มาก มีเล็บที่เป็นโรคเพียงประมาณ 1-3 เล็บ โดยเล็บที่ติดเชื้ออาจพบลักษณะหนานะคะ มีการหนาตัวขึ้น มีขุยหนาใต้เล็บ มีสีเล็บที่เปลี่ยนแปลงไป หรือเล็บที่แยกตัวออกมาจากฐานของเล็บ อาจเห็นเป็นโพรงหรือมีช่องว่างใต้เล็บ โรคที่มักสร้างความสับสนให้กับผู้ป่วยแล้วก็แพทย์แล้วก็บุคคลทั่วไปก็คือโรคสะเก็ดเงินที่เล็บ ซึ่งเล็บเนี่ยจะเห็นมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายกับเชื้อราที่เล็บ แต่พอไปขูดเพาะเชื้อดูจะไม่พบเชื้อราแต่อย่างใดนะคะ ก็แสดงว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินที่เล็บนะคะ โรคเชื้อราที่เล็บโดยส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการอะไรมาก่อนนะคะ ผู้ป่วยบางรายอาจมีรอบเล็บบวมแดง โดยเฉพาะนิ้วมือที่ต้องโดนน้ำบ่อยๆที่เกิดจากเชื้อยีสต์ แต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เป็นปัญหาในการรักษาโรคมักจะเป็นโรคเชื้อราที่เล็บเนื่องมาจากเชื้อกลากแท้ๆนะคะ หรือกลากเทียม ซึ่งผู้ป่วยจะไม่มีอาการอะไรบางรายปล่อยไว้นานหลายปีจนเล็บมีการเปลี่ยนแปลงมากจึงมาพบแพทย์ ซึ่งพอมาพบแพทย์ อาจจะมาด้วยเหตุผลอื่นนะคะ แล้วก็รับการส่งตรวจแล้วก็ส่งตัวมาหาแพทย์ผิวหนังเนื่องจากว่าตรวจเจอเล็บผิดปกติด้วย ความผิดปกติที่เล็บนั้นพบว่าเล็บเท้าพบได้บ่อยกว่าเล็บมือ และโรคที่พบได้บ่อย ในผู้ใหญ่มากกว่าเด็กนะคะโรคนี้นะคะ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่อาจมีโรคร่วมอื่นๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้นะคะว่าพอเราเป็นแล้วนะคะ เราก็ต้อง รู้จักที่จะรีบมาพบแพทย์เพื่อให้แพทย์ทำการวินิจฉัยเพาะเชื้อดูนะคะ ว่าเป็นเชื้อราจริงไหมหรือโรคสะเก็ดเงินเล็บนะคะ อาการอย่างไรที่เรียกว่าเป็นเชื้อราที่เล็บก็จะเล็บเนี่ยจะมีอาการหรือรูปร่างที่ผิดปกติไปได้หลายแบบ ที่พบบ่อยก็คือเล็บหนาขึ้น แล้วก็ร่อน บางแบบอื่นๆ ก็จะเป็นแบบแถบขาวหรือเหลืองข้างเล็บ หรือโคนเล็บ หรือบนเล็บมีขาวมีหลุม หรือเป็นขุยที่ใต้เล็บก็ได้นะคะ ลักษณะดังกล่าวเหล่านี้คืออาการที่เป็นเชื้อราที่เล็บ การที่จะวินิจฉัยโรคเชื้อราที่เล็บนั้นต้องอาศัยลักษณะของเล็บที่มีความผิดปกติดังที่กล่าวไว้แล้ว ร่วมกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เช่นการขูดขุยจากเล็บไปตรวจหาเชื้อรา การเพาะเชื้อรา การจำแนกเชื้อราก่อโรคที่แลบนะคะ แล้วก็ เอาเชื้อราที่ก่อโรคที่เล็บเนี่ยมาเพาะเชื้อดูนะคะ ตรวจทางห้องปฏิบัติการซ้ำ โดยบางรายอาจจะพบเชื้อกลากเทียมนะคะ เชื้อกลากแท้นะคะ แพทย์อาจจะต้องตรวจแบบละเอียดนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้แยกวินิจฉัยโรคออกมาได้ถูก แล้วก็จะได้รักษาถูก นะคะ สิ่งสำคัญต่อมาก็คือการขูดเล็บเนี่ยจะกระทำโดยการตัดเล็บส่วนนอกทิ้ง แล้วก็นำขุยที่อยู่ส่วนเล็บซึ่งเป็นโรคเนี่ยนำมาตรวจทางห้องปฏิบัติการ วิธีนี้เป็นวิธีมาตรฐานไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยมีความเจ็บปวดหรือเลือดออกแต่อย่างใด หลังจากนั้นก็จะนำขุยที่ได้จากเล็บไปตรวจดูด้วยกล้องจุลทรรศน์โดยใส่สารละลายด่างนะคะโพแทสเซียมไฮโดรไซด์ โดย ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยเล็บที่พบก็จะเป็นลักษณะสายราเกิดขึ้นนะคะ เชื้อราที่เล็บที่เราเห็นในกล้องนะคะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการนี้มีความจำเป็นอย่างมากในการวินิจฉัยเชื้อโรคเชื้อราที่เล็บนะคะ และความผิดปกติอันอาจที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อราที่เล็บเสมอไป ผู้ป่วยหลายรายที่เล็บผิดปกติ แต่ไม่ใช่โรคเชื้อราที่เล็บทำให้ผู้ป่วยอาจได้รับยารับประทานโดยไม่มีความจำเป็น และพอรับประทานยาเชื้อราที่เล็บไปก็เกิดผลข้างเคียงตามมานี่แหละคือสิ่งที่เราไม่อยากให้เห็น นะคะ ดังนั้นเราจะต้องได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง นะคะการรักษาโรคเชื้อราที่เล็บเนี่ยมีความผิดปกตินะคะอาจสร้างปัญหาให้ผู้ป่วยแต่ก็ไม่ได้เป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องรีบรักษาการรักษาเชื้อราที่เล็บต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนหรืออาจเป็นปีจัดเป็นโรคที่รักษาได้ไม่ง่ายนักแต่ก็ไม่เป็นโรคที่ไม่ได้รักษาไม่หายนะคะ ก่อนเริ่มจะ รักษาโรคเชื้อราที่เล็บเนี่ยอย่าลืมว่าแพทย์จะต้องตรวจทางห้องปฏิบัติการก่อนเพื่อยืนยันว่าเป็นการเป็นเชื้อราที่เล็บจริงๆนะคะ พอแพทย์คำนึงถึงปัจจัยอื่นร่วมด้วยเช่นโรคประจำตัวยาที่รับประทานประจำนะคะหรือ ปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เป็นโรคนะคะด้วยความยากลำบากก็จะพบ นะคะว่าเป็นเชื้อกลากเทียมก็มีนะคะแล้วก็เชื้อนี้มักจะดื้อต่อการรักษาถ้ารับประทานยานะคะรักษาเชื้อราอย่างเดียวนะคะดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นอะไรกันแน่เราเริ่มต้นรักษามันจะหายเร็วนะคะการเลือกการรักษาขึ้นกับระดับความรุนแรงของเล็บที่ติดเชื้อราชนิดของเชื้อราโรคประจำตัวของผู้ป่วยและอายุของผู้ป่วยยาทาฆ่าเชื้อราช่วยรักษาการติดเชื้อราที่เล็บชนิดที่เป็นปลายเล็บก็ช่วยให้ผู้ป่วยที่มีข้อห้ามในการให้ยาฆ่าเชื้อราชนิดที่รับประทานก็ใช้ยาทาฆ่าเชื้อราที่เล็บแทนนะคะก็ได้แก่ไซโคลไพร็อกนะคะเลคัวและก็อะมอรอฟไฟนะคะแล้วก็ยาฆ่าเชื้อราชนิดรับประทานก็จะได้แก่ไกซีโอฟูวินนะคะกับอินตาโคนาโซนนะคะ เพื่อเลือกยาฆ่าเชื้อราชนิดรับประทานนะคะแพทย์เนี่ยจะเป็นผู้ให้เองนะคะแล้วก็ต้องคำนึงถึงอายุผู้ป่วยแล้วก็ขนาดยาตามความเหมาะสมด้วย ทานยาค่อนข้างเยอะนะคะจำนวนเม็ดยาค่อนข้างเยอะมากยาฆ่าเชื้อราเนี่ย นะคะดังนั้นเราต้องรู้นะคะว่าระยะเวลาพอเริ่มต้นถ้าวินิจฉัยไม่ถูกแล้วไปทานยาฆ่าเชื้อราเนี่ยทำให้ดื้อต่อยาเป็นอย่างมากนะคะตรงนี้ต้องเป็นประเด็นหลักและประเด็นสำคัญที่เราต้องรู้การถอดเล็บนะคะการรักษาแบบถอดเล็บไม่ว่าจะโดยการผ่าตัดหรือใช้เคมีถอดร่วมกับการทายาหรือกินยาฆ่าเชื้อรา จะ ทำให้ในรายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาข้างบนก่อนนะคะ ก็จะเป็นวิธีเลือกสุดท้ายซึ่งวิธีนี้จะเจ็บปวดมากนะคะเพราะว่าเล็บเราก็มีปลายประสาทอยู่นะคะ ส่วนการป้องกันนะคะไม่ให้เป็นเชื้อราในเล็บก็คือรักษาความสะอาดของมือและเท้าเช็ดให้แห้งทุกครั้งที่ล้างมือล้างเท้าตัดเล็บให้สะอาดและรักษาความสะอาดอย่าตัดเล็มหนังบริเวณรอบๆเล็บเพราะว่าเสี่ยงต่อการเป็นแผลแล้วนำเชื้อโรคเข้าไปอาจจะเป็นเชื้ออื่นแปลกปลอมแทรกซ้อนเข้าไปอีกนอกจากเชื้อราก็เป็นแบคทีเรียก็ได้นะคะทำให้เกิดภาวะเล็บขบอีกหลีกเลี่ยงการสวมรองเท้าที่คับเกินไปการสวมถุงเท้าผ้าฝ้ายที่ซับความชื้นได้และเปลี่ยนเมื่อเปียกชื้นหลีกเลี่ยงการเดินเท้าเปล่าบริเวณรอบสระน้ำหรือที่สาธารณะอื่นๆหลีกเลี่ยงการทำเล็บปลอมซึ่งจะดักจับความชื้นได้ดีหากเป็นโรคเบาหวานควรพบแพทย์เป็นประจำเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะอันนี้ก็ ก็เตือนไว้นะคะว่าสิ่งสำคัญก็คือเราป้องกันได้ ก็หมอปอก็เคยเห็นนะคะ คนไข้ที่เป็นเชื้อราที่เล็บเนี่ยเกิดจากการบีบข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นเนี่ยเป็นแป้งหมักชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบแล้วก็แช่น้ำอยู่นานนะคะ ก็เห็นเปื่อยหลายคนเลยนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อรา ก็ทำให้สุขอนามัยไม่ค่อยดีอะค่ะ สิ่งสำคัญก็คือเราก็เป็นผู้บริโภคแล้วก็ไม่รู้ว่าเรากินเข้าไปเนี่ยเป็นเชื้อราด้วยหรือเปล่า นะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องพยายาม นะคะ ที่จะดูแลสุขอนามัยตัวเองให้ดี การใส่ถุงมือนะคะ ก็ระวังถุงมือ อย่าให้ขาด อย่าให้รั่วนะคะ เพราะว่าน้ำเหล่านี้ มีการหมัก มีการเขาเรียกว่าอยู่แต่กับความชื้นตลอดเวลา ก็จะทำให้มือเราที่อยู่ในความชื้นตลอดเวลาเกิดความอับชื้นและเป็นเชื้อราง่าย หมอปอก็เป็นห่วงนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยเป็น แล้วก็ไม่อยากให้มีภาวะสุขภาพที่ไม่ดีสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 125 เรื่องเชื้อราที่เล็บ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เล็บผิดรูปแล้วก็ไม่สวยทำให้ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีไม่มั่นใจในตัวเอง นะคะ ก็อยากฝากไว้นะคะว่าสิ่งสำคัญก็คือการปกป้องตนเอง ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะคะ แล้วก็มีความชื้นแฉะอยู่มาก แล้วก็บางทีก็เหงื่อออกเยอะ ความอับชื้นในถุงเท้านะคะ ก็ทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย ดังนั้นการซัก รองเท้าที่เปียกน้ำอับชื้นแล้วก็ตากไว้จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะฆ่าเชื้อโรคไปด้วย เป็นห่วงนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านหายเร็วๆ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ อยากส่งต่อสิ่งดีๆ ถ้าเนื้อหาในวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในที่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จัก ภาวะโรคต่างๆ ชอบตัวไหนก็แชร์ตัวนั้นนะคะ มีคลิปวิดีโอเยอะมากนะคะ เรื่องสุขภาพที่ทำตอนนี้ 125 คลิปแล้วนะคะ และฝากส่งต่อเป็นสะพานบุญด้วย เพื่อทุกท่านจะได้บุญแห่งการให้จริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีนะคะ สวัสดีค่ะ